ครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้มาดู ข้างๆบ้านลุงนะครับ จัดทำเลใหม่แล้วนะครับ
พอดีเลยเนาะ
เอาม้าหินอ่อนวางนะครับ ตรงนี้ โอ้ เอฟ ซี มาก็เหมาะเลยนะครับ
ใช่
นั่งเลือกได้เลยนะครับ ตอนนี้ คนขายลอตเตอรี่ก็นั่งสบายใจเลยนะครับ
ไม่ต้องรีบใช่ไหม
ไม่ต้องรีบครับค่อยๆหานะครับ
ต้องรีบ อืมค่อยๆหา
หน้าช้าง
อืม
นะดู เอฟ ซี ฝั่งโน้นก็เป็นแลนด์มาร์กอย่างดีเลยนะคะนะ
ลุงจัดให้ใหม่นะครับ
โต๊ะไม้
ลุงจัดให้ใหม่เลย
ที่ดีจะถอด
เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องรีบร้อนในการเลือกนะครับ นั่งแบบใจเย็นๆเลยนะครับ
มา เดี๋ยวรอ
โอ้ดูคนแบกช่างนะครับ
ช้าง
คนแบกช่าง
ช้างลอยช้างลอย
จับหูหน่อยนึงระวัง จับหู
สวัสดีค่ะ
เบาๆครับช้างเบาไม่หนักครับ
ยกกลับคืนที่เดิม
ช้างเบาครับช้างเบา
เดินไปหน้าดิ
ช้างห่อได้นะครับ อืม
เห็นป่ะ
เหมือนจะล้มเนาะ
เนี่ยโต๊ะตัวนั้นมาใส่มันเป็น เออดัดแต่งเอาแต่งเอาแต่งเอาเพราะว่าหมดอยู่นะมันทำไม
อืม
กี้มันหมดนั่นเลย ก็เลยตู้อีกตัวออกมา
เอาขาขึ้นมันจะยอมเลย ไม่ได้ยอมหยุด ไม่ยอมหยุดแค่นั้น
ล็อกไหมล่ะ
วัด
โกมก็กลม
ยังมีอีกเหรอ
ก็เลยเอาจะอีออกนี่ไปยกไป
นะครับ ไปยก ยกม้าหินอ่อนจากด้านในครับเอามาไว้ด้านนอกหมดเลย เอาไว้ต้อนรับแขกนะ เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมลุงนะครับ ก็จะได้นั่งพักผ่อนสบายใจนะครับ
จัดเป็น จัดเป็นแลนด์มาร์คหน้าบ้านน่ะเนาะ
เออ จะได้นั่งพักผ่อนสบายใจไง
ใช่ แล้วรอบเย็นๆยูทูบเบอร์ก็ได้นั่งสบาย
ไม่มีที่นั่ง ครับ โอ้ลุง
รอบเย็นๆก็มานั่ง
ลุงน่าจะมาตั้งตรงนี้แหละ
ใช่นี่ไงนั่งตรงนี้
นี่ฮะลุงน่าตั้งตรงนี้แหละ ตรงนี้มันล่มไง
ได้
จะได้มีที่นั่งกันไง
อืม
เอาถือให้หน่อย จะไปยกช่วยเขา
โอ้ขาหักเลยนี่หว่า
นี่ถ้ามีไอ้ตารางมาฮอตเนาะ จำได้เนาะ
เขียนเอาก็ได้
เออเขียนเอาไว้นะ
ครับผมดูก่อนครับแม่ครับนั่งเลยครับนั่งตามที่ชอบเลยครับ
อืม
โลกา
อ่าคู่ ออดไปออดไปเดี๋ยวถือกล้องให้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
สามตัวด้วยนะหกคนเลยนะหกคน สามครับ
ลุงมน อยู่นี่ลุงมนอ่ะ
ครบหรือยัง
เอฟ ซี ก็มาเยอะนะนี่มาอีกแล้ว หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะวันนี้วันหยุดเนาะ
ยังไม่ครบคู่กัน
อืม
อ่าพี่อ่ะถือไว้นะ ไปอีกคน
อืม โอ้ยฉันก็จะถือทำไมก็ไม่รู้ อืม
ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไหม ข้างในไหม
อืม อืม
โอเค อะไรมัน
เดียวเลยยกแค่นี้ มันก็จะเบา โอ้ย นักกว่านั้นนี่สิ มันนักยกยาก ตันเนาะ ผมคิดเลย
ต่อบน
เดี๋ยวได้
หาสามครับ
อ่าหัวเช้าบอกหกสาม
หกสาม หาหกสาม
หลายตัวไปหมดแล้ว ตัวใหม่ลุง
เพราะตัวเก่าหมดแล้วครับเอาตัวใหม่มาติด
นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันไม่มีนะห้าหกสาม
ทำเลใหม่ที่เรานั่งพักผ่อนกัน
ไปหมดแล้วครับ สามหกครับสามหกไป
เอฟ ซี ก็มากันเนี่ย เยอะเลยครับวันนี้ สีมาเยอะเลยนะครับมันเที่ยวกันครับวันนี้
เยอะเพชรครับ ครับผม
โอ้ เอฟ ซี มาจากหาเห็ด
มีบวยกลับบ้านครับ เลยมาแวะเมือง
เอฟ ซี มาจากหาเห็ด Fc มาจากหาเห็ดนะครับ ก็เลยแวะมาชมพญานาคด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ